เพิ่นก็กำลังทำพิธีเสร็จเนาะจ้ะ ยายจิจะให้เบิ่ง ให้จบก็บ่ได้เนาะจ้ะยายจิก็ จะทำคลิปที่สองคือว่ายายจิจะ เพิ่นจุดธูปเนาะจ้ะธูปมงคลยายจิจะถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะมื้อนี้เป็น หวยลาวบ่แน่เด้จ้ะ มามื้อนี้ยายจิจะหาโชคหรือว่านำโชคมาให้พี่น้องก็ได้เด้อจ้ะ พี่น้องจ๋า ดูเด้อจ้ะนี่เพิ่นจุดธูปนั่นท้าวเวสสุวรรณเด้อจ้ะพี่น้องเดี๋ยวจะจิจะมาดูเด้อจ้ะเด้อ ตอนนี้กำลังทำพิธีเดี๋ยวไปให้ไปเบิ่งพิธีก่อนเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวจิจะมาเอาโชคให้ที่ สุดท้ายคลิปเนาะจ้ะเนาะ เบิ่งก่อนเด้อจ้ะเพิ่นกำลังทำพิธีอีกแล้วกำลังไหว้ เจ๊จีอยู่ไกลแน่เด้อจ้ะเข้าใกล้บ่ได้เด้อจ้ะพี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย พาเด็กน้อยยับออก
ตอนนี้เพิ่นบวงสรวงอยู่จ้ะกำลังแล้วบูชากำลังเสร็จเด้อจ้ะพี่น้อง
ปุราธิมัสมิงทิสา อาเค สันติภูตามหิติกา เอปิตุมเหอนุรัคันตุ อาโรคเยนะสุเข นะจา ทาคินัสมิง
เป็นป่าที่สมบูรณ์ที่สุดพี่น้องอยู่เขาตีนเขามโนรมเด้อจ้ะพี่น้อง เพิ่นมีอีกวัดหนึ่งจ้ะ ถ้าขึ้นไปอีกอีกแยกหนึ่งก็จะเป็น
มหิทธิกา
ผู้วัด วัดมโนรมเพิ่นเด้อจ้ะเด้อพระใหญ่นะวัดพระใหญ่นะจ้ะมีพญานาคด้วยเด้อจ้ะพี่น้อง แต่ตรงนี้เพิ่นจะมีวัดอีกวัดหนึ่งอยู่
สุเข
อยู่เชิงเขาเด้อจ้ะ อยู่ข้างล่างจ้ะวัดนี่ยายจีเพิ่งเคยมาจ้ะแต่แต่วัดมโนรมนะภูมโนรมนะยายจีน่ะเคยไปเรื่อยอยู่จ้ะ
อาเค
ป่าสมบูรณ์มาก
ทินาคา
โอ้โอ้โอ้ โอ้สิลมยอด
มหิทิกา เต
เดี๋ยวจ้ะ
ปิตุเมอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจา
เดี๋ยว
อุตรสมิง ทิส
อันนี้ด้านหลังเด้อจ้ะพี่น้องด้านหลังเด้อจ้ะ
ภาเค
เดี๋ยวเด้อจ้ะ ด้านหลังโอ้ยมึงไงพุ่นน่ะ
สันติยคามหิทิกา
ต้นอันนี้เพิ่นก็งามๆต้น
เต ปิตุเม
ต้นกันเพิ่นน่ะ
อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ สุเข
ท้าวเวสเด้อจ้ะเพิ่นจุดธูป
นะจา
มงคลเด้อจ้ะเดี๋ยวจีจะ
เรมัตสัง ทตรโท
มาถ่าย ให้พี่น้องส่งให้พี่น้องเบิ่งเด้อจ้ะเพื่อได้โชคนำเนาะจ้ะเนาะ
ทักขิเน นะ วิรุณหโก
ถึงแม้ว่าจะบ่ออกเป็น
ปัชิเม
ลาวมื้อนี้ก็ให้ไปตามถึงไทยเด้อจ้ะพี่น้อง
นะ วิรูปโค
จะจิมาก็เพื่อจะ
เว โร อุตรัง
มีโชคให้พี่น้องอยู่แล้วให้
ทิ
เอฟ ซี อยู่แล้วแต่จะถูกหรือ
จตาโรเต
หรือผิดก็อย่าเว้ากันเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า
มหารา
เพราะว่าเพิ่นก็จุดธูปเนาะจ้ะเนาะ
ชา โลกปารา
ยายจิก็ อันนี้เป็นคำถวายเนาะจ้ะ
ยัสสะ โน
อันนี้เป็นคำ
เต ปิตุเมอนุรักขันตุ อาโรคเยนะสุเขนะจา อากาสธาจกุมมทา เทวานาคามหิติกา เตปิตุเม
เป็นยังไงพี่น้องเห็นอยู่บ่เห็นชัดอยู่บ่
อนุรักขันตุ อาโรคเยนะ
เบิ่งเอาแปลเด้อจ้ะพี่น้องเด้อวันนี้เด้จ้ะพี่น้องเจ๊จี้จะนำโชคมาให้พี่น้องเด้อจ้ะเด้อ
สุเข
สวัสดีจ้าท้าวเวสสุวรรณ
ลั่นคล้องสิบหกครั้ง
ขอโชคขอลาภด้วยนะคะท้าวเวสสุวรรณขา
ตีบันดอกค่ะ
วันนี้ขอโชคขอดวงขอ เงินทองไหลมาเทมาเด้อจ้ะเด้อ สวยมากๆเลย จ้า
ขออัญเชิญท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ ผู้ทรงด้วยอำนาจและบารมีขอน้อมอัญเชิญด้วยก่อนขอน้อมอัญเชิญทุกๆพระองค์เข้าสู่โรงราชพิธียาวรีสามสิบหกห้องอันเป็นที่รองรับแด่ปวงเทพไทยเทวา พี่เลี้ยงคะจุดประทัด นะคะเพื่อรับองค์เทพเทวาจุดประทัดได้เลยค่ะ
จุดตรงใดล่ะเฮ้ยเพิ่นจุดตรงจุดใดล่ะ เนี่ยชุด ชุดจุดประทัด จุดตรงใดเนาะ ไม่รู้ว่ากี่ดอก จักดอกจ้ะอันนี้จักดอก เป็นพันดอกเป็นพันพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าดอกคนละพี่น้องเลย เป็นจุดประทัดจ้ะจ้ะ วันนี้ถวายจุดถวายนะคะ บวงสรวงด้วยจ้ะโชคลาภด้วยจีเบิงเอาด้วยจ้ะเด้อจีไทยให้แล้วเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวจะมีวาสนาบุญบารมีนำกันเนาะจ้ะเนาะ
รวย
จ้า
โอ้
จ้าโอ้โห
รวยนานนะเนี่ยรวยนานมากเลย จุดทีละห้าแสนดอก
ห้าแสนดอกโอ้โหห้าแสนดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ รวยนานถึงว่าคิดดูแล้วกันรวย
<laughs> ห้าแสนดอกเด้อพี่น้องเด้อ
เรียกว่าอะไรรู้ป่ะเนี่ย
ว่าได้แม่นน้อยดอกเด้อพี่น้อง
รวยจนแบบนี่
จ้ายายจิขอจบคลิปแค่นี้เด้อจ้าเด้อ
รวยแบบรวยไม่เลิก รวยแบบอุ้ยรวยมาก
สวัสดีค่ะโชคดีนะคะวันนี้ถ้าวันนี้ไม่ออกก็ให้เป็นไทยเด้อจ้าเด้อ
วันนี้เป็นวันมงคลท่านเจ้าภาพคุณเอคุณอาหารตลอดทั้งคุณองค์
สวัสดีจ้า